3 2 1 0
สวัสดีค่ะ บ้านไร่ไปเขาอีกแล้วนะคะมื้อนี้กะคือเก่าค่ะพี่น้องรูดดอกไม้นะคะส่งวันพระนะคะ แต่ว่ามื้อนี้สิมาแนะนำดอกมะกะเร็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่าสวนเขามีจักสีนะคะ ตอนนี้มีอยู่3สีค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นมาการเร็ตม่วงนะคะเนี่ยค่ะ ดอกใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่ช่อใหญ่หนามากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นมาการเร็ตม่วงนะพี่น้องเนาะ ช่อนี้ก็จะเป็นมาการเร็ตชมพูเข้มนะคะ ชมพูเข้มนะคะ พี่น้อง อันนี้จะเป็นชมพูอ่อนค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย ชมพูอ่อนเนี่ยเห็นบ่ค่ะ นี่มีอยู่3สีเนาะค่ะพี่น้อง ขั้นทาสั่งซื้อไปเนาะค่ะ นี่อันนี้จะเป็นม่วงค่ะ ม่วงนะคะ ม่วง ช่อนี้ก็จะเป็นชมพูอ่อนนะคะ พี่น้อง ชมพูเข้มนะคะ นี่ค่ะ เป็นมักกะเล็ดม่วงนะคะ พี่น้องค่ะ นี่ก็สอยท้องค่ะ เหลือจากน้ำท่วมนะคะ พี่น้องว่าหนึ่งหันน้ำท่วมนะคะ เหลือจะมีละค่ะ คัตเตอร์นะคะ ชิ้นนี้ก็10 โลค่ะพี่น้องค่ะ10 กิโลนะคะ ผู้ใดสนใจก็ทักมาได้เด้อค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นนอเนาะพี่น้องเนาะ นี่นอเขาก็ส่งขายค่ะ นี่นะคะ รากแน่นๆเลยอาจจะเป็นคัตเตอร์ชมพูนะคะ นี่ที่เขาส่งเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่รากแน่นๆเลยนะคะ ก็สิขออนุญาตรูดดอกไม้ต่อนะคะ ขอกราบขอบพระคุณทุกๆออเดอร์นะคะ ขอบคุณค่ะ